ติดการระบบเสร็จเรียบร้อยกับเอใช้งานปกติกับ เซ็นทรัลแอร์เก้าพันเย็นเงียบ ติด เอ ไอ มา มันติดทำไรกันแล้วกับติด เอ ไอ มากครับ ระบบเย็นปกติครับ
นี่ไง
มันมันตัดมันตัด
ไม่ได้ตัดหรอกที่แบบ ตัดไม่ว่า
ตัดเลย ความ ความความเย็นได้แล้วมันตัดเลย
อ๋อ
เออจะไปเย่ทำไม ความความเย็นได้ได้ก็มันตัดเลย ตอนนี้ตัดแล้วครับ
เช็คระบบตัดต่อมั้ง
ตัดต่อปกติครับ
เขาเราทำงานอยู่ปะทำ
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่ ถือว่าได้อยู่ โอเคครับ เซ็นทรัลเอเก้าเก้าพัน BTU กับ